โอเค ตั้งเบรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดู feeling ในการขับขี่ ของการลดสเตอร์ลงแล้วเป็นยังไงนะครับ โอ้โห มันก็จะอืดๆหน่อยนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ชุดสเตอร์ชุดนี้นะครับ ผมใช้เป็นชุดโซ่ สี่สองศูนย์ นะครับ สเตอร์หน้าจะเป็น สิบสี่ ฟันนะครับ สเตอร์หลังจะลดลงมาเหลือ สามสิบสอง ฟันนะครับ จากปกติของเดิมของเขานะครับ อยู่ที่ สามสิบเจ็ด ฟันนะ หายไป ห้า ฟันนะ อ่า ข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือเนี่ยที่ที่เกียร์เกียร์สูงสุดนะครับ ที่เกียร์สี่นะครับ ความเร็ว หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ย มันมันรู้สึกมันลื่นมากนะครับ เครื่องยนต์ทำงานอ่าน้อยลงนะครับ แต่ว่าความเร็วมันก็ จะไหลต่อเนื่องได้ดีขึ้นนะจากปกติที่ผมใช้อ่าเมื่อกี้ผมใช้เบอร์ สามสิบเจ็ด ฟันนะครับ สเตอร์หลัง สามสิบเจ็ด สเตอร์หน้า สิบสี่ ฟันนะครับทำให้มันมันหึ่งที่เกียร์สี่อ่ะมันหึ่งมันเหมือน มันเหมือนวิ่งลากลากเกียร์ลากเกียร์สามอ่ะอ่าจะประมาณนั้นนะครับ พอพอลดลงห้าฟันคือรู้เรื่องเลยว่า มันลื่นขึ้นนะครับ แต่ว่าในเรื่องของเข็มไมล์เนี่ย จริงๆบางทีมันก็ มันก็บอกอะไรมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าในรถเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเขาวัดไมล์ที่แกนสเตอร์หน้านะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราเปลี่ยนอัตราทดหรือว่าเปลี่ยน ยางนะครับ ให้มีขนาดเล็กหรือใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะครับ มันจะทำให้ไมล์มันเพี้ยนไป นะครับ อัตราทดสูงขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ไมล์มันอ่อนนะฮะอัตราทด น้อยลงนะครับ ก็จะทำให้ไมล์มันแข็งขึ้นนะครับ ในกรณีที่เราลดสเตอร์หลังลง มันก็ทำให้อัตราลด อัตราทดมันลดลงนะครับ แน่นอนนะครับ ไมล์มันจะแข็งขึ้นนะครับ เอาชัวร์สุดก็วัดที่ จี พี เอส นะครับ จี พี เอส วิ่งได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ แต่ผมมีโทรศัพท์อยู่นะ test ให้ดูเลยก็ได้นะฮะ ผมใช้นี่นะ speed meter นะครับ ก็มา test กันนะฮะ เนี่ยมันลื่นๆนะขี่หกสิบเจ็ดสิบแบบลื่นๆนะฮะ ชอบนะครับแบบนี้ขี่ถึงไหนถึงกันนะครับ เอผมขี่ที่ความเร็วหกสิบนะครับ หน้าไมล์หกสิบเนาะ จี พี เอส ก็บอก ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด นะฮะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะฮะก็ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวลองเพิ่มขึ้นเป็นที่แปดสิบลองดูนะครับ ความเร็วเพิ่มที่เป็นแปดสิบเนาะ เปิด เอแปดสิบแล้ว ความเร็วก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบสามนะฮะ อ่าเจ็ดสิบสี่ประมาณนี้นะครับนะ ก็ความเร็วก็จะแตกต่างจากเดิมประมาณนี้แหละนะครับนะ ส่วนทีนี้ในเรื่องของข้อเสียนะครับแน่นอนมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะครับ ข้อเสียของการลดสเตอร์ก็คือทำให้รถมันอืด <laughs> อ่าในการออกตัวนะครับในการขี่ในปกติ มันจะอืดกว่าเดิมนะครับโดยเฉพาะถ้ามีคนซ้อนด้วยเนี่ยคือจะยิ่งรู้สึกได้มีคนซ้อนด้วยขี่ขึ้นเนินขึ้นภูเขาอะไรนะฮะถ้าเกิดบ้านท่านผู้ชมอยู่เป็นเกาะหรือว่าอยู่บนภูเขานะครับก็การลดสเตอร์จำนวนเยอะๆแบบที่ผมทำเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะสมก็ได้นะครับ รถแต่ละรุ่นถูกออกแบบมาใช้งานที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็แต่ละคนก็มีสไตล์ในการขับขี่ที่แตกต่างกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะฟันธงไปเลยว่า ใช้เท่าไหร่ดีสุดก็คงคงไม่เหมาะนะครับอ่าน้ำหนักของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเนาะการใช้งานเนาะความชื่นชอบนะครับนะ มันแตกต่างกันนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมไปลองปรับลองดูนะครับสเตอร์ชุดหนึ่งก็ถ้าเป็นรถอย่างรถเวฟนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ผมซื้อเท่าไหร่นะเมื่อกี้ สองร้อยใช่ไหม <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็ลดประมาณลดหลังประมาณสองฟันจะเห็นผลได้ชัดเจนสุดนะครับลดหลังสองหรือเพิ่มนะครับก็ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชม นั่นแหละนะฮะ โอเคสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ละกันในเรื่องของ feeling ในการขับขี่นะครับผมก็ จะมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่าเนาะ อาจจะแวะหา อะไรสักอย่างไปกินที่บ้าน <laughs> โอเคในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรแล้วก็มาติดตามกันทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ